กลับมาพบกับพี่คิดซี่นะคะ วันนี้พี่คิดซี่ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการตอบสนองของพืชต่อสิ่งเร้านะคะ ซึ่งการตอบสนองของพืชนะคะ จะอาจจะเกิดจากสิ่งเร้าภายในหรือว่าสิ่งเร้าภายนอกนะคะ ถ้าเป็นสิ่งเร้าภายในเนี่ย มันก็จะเกิดจากฮอร์โมนค่ะ ซึ่งฮอร์โมนนะคะจะควบคุมการเจริญเติบโตของพืช โดยฮอร์โมนเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่าออกซินนะคะโดยออกซินเนี่ยจะถูกผลิตอยู่ที่บริเวณปลายรากหรือปลายยอด ปลายยอดของพืชนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งเร้าภายในนะคะ แต่ถ้าเป็นสิ่งเร้าภายนอกก็เช่นแสงนะคะ ซึ่งพืชเนี่ยจะเจริญเติบโตเข้าหาแสงนะคะ ส่วนรากก็จะเจริญเติบโตหนีแสงนะคะ ในรูปเนี่ยเนาะจะเป็นดอกพุตานนะคะ พุตานเนี่ยจะสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อได้รับแสงมากขึ้นนะคะ การตอบสนองต่อการสัมผัสนะคะ เช่นต้นไมยราบผักกระเฉดนะคะ เมื่อใบนะคะ เมื่อเราไปสัมผัสใบเนี่ยมันก็จะหุบทันทีนะคะ พี่คริสซี่ก็มีคลิปวิดีโอนะคะ ของกาบหอยแครงนะคะ ต้นกาบหอยแครงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้นกาบหอยแครงเนี่ยจริงๆแล้วเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะ
เราได้เห็นแล้วว่าสัตว์บางชนิดในอาณาจักรสัตว์สังหารได้รวดเร็วแค่ไหน
มันจะต้องเป็นผู้
แต่ในอาณาจักรพืช
ผลิตใช่ไหมคะ แต่ต้นกาบหอยแครงเนี่ยก็เป็นผู้บริโภคได้ดูนะคะ
ก็มีนักกินเนื้อที่ฆ่าได้เร็วเช่นกัน
อ่า
เชิญพบกับ
เมื่อมีแมลงนะคะเข้าไปในต้น
ต้นกาบหอยแครง ถ้าหลุดเข้าไปแล้วล่ะก็
ในใบนะคะ อ่า ในใบกาบหอยแครงนะคะ
อาจจะไม่ได้ออกมาอีกเลย
เป็นไงคะ ก็จะหุบทันทีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพืชที่บริโภคทั้ง
ต้นกาบ
อ่า เป็นพืช อ่า ที่บริ เป็นผู้บริโภคนะคะ โอ้ อ่ะ ทีนี้ นอกจากการตอบสนองด้วยแสงด้วยการสัมผัสแล้วนะคะ พืชก็ยังตอบสนองต่อเสียงด้วยนะคะ อันนี้แนะนำคือต้นช้อยนางรำนะคะ เมื่อเรา ตบมือนะคะ หรือเมื่อได้ เมื่อได้ยินเสียงดนตรีนะคะ โคนยอดนะคะ ก็จะขยับ นะคะ เป็นจังหวะเลยนะคะ ซึ่งการตอบสนองของพืชแต่ละชนิดนะคะ แต่ละส่วนก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากสิ่งเร้าภายนอกเมื่อกี้ที่พี่คริสซี่แนะนำใช่ไหมคะ แต่มันก็ยังมีสิ่งเร้าภายนอกอื่นๆอีก เช่นนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ โดยลำต้นเนี่ยจะเจริญหนีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ส่วนการงอกของรากนะคะ ก็จะเจริญในทิศที่เป็นไงคะ ตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ อุณหภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้นอากาศเป็นยังไงคะ ร้อนใช่ไหมคะ อ่า ต้นไม้ก็จะสร้างเปลือกหนานะคะ อ่า นะคะ เพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำนะคะ แล้วก็อย่างเช่นต้นกระบองเพชรใช่ไหมคะ ก็จะมีการเปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำนะคะ แต่ที่อุณหภูมิต่ำลงนะคะ อ่า ต้นสักต้นเมเปิลนะคะ ก็จะผลัดใบเมื่อถึงฤดู ที่มีอากาศแห้งนะคะ ฤดูหนาวที่มีอากาศแห้งนะคะ เพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำ แล้วก็จะเริ่มผลิใบออกมาอีกครั้งในฤดูฝนค่ะ น้ำนะคะ รากนะคะ ก็จะเจริญในทิศที่เข้าหาน้ำหรือเข้าหาความชื้นนั่นเองนะคะ เรื่องนี้ก็ จะมีข้อสอบนะคะออกกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปออกเรื่องเกี่ยวกับ การตอบสนองต่อการสัมผัสค่ะ ว่าต้นอะไรที่เมื่อเราสัมผัสแล้วใบจะหุบอย่างนี้นะคะ น้องๆก็ลองศึกษานะคะ ทบทวนกันให้ดีนะคะ จะได้ทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีๆ วันนี้พี่คิสซี่ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ